โอเค เข้าไปดูตัวเองก่อนเช็คเสียง ไม่ ฮัลโหล เช็คเสียงก่อน ได้ไหม ได้ไหมเสียง
ได้ค่ะ
โอเคเราดูกันเองกัน <laughs> เนี่ยกล้อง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 อันนี้หน้าแบบนี้กล้องอันนี้หน้าแบบนี้คนละแบบหน้ากัน
เออ เออ
นะหน้าไม่เหมือนกัน
อันนี้เหมือนกัน
ใช่ไหมเออคนละคนละหน้าเลยแบบอะไรงงคนเดียวกันใช้กล้องไม่เหมือนกันโอเคเราพูดเรื่องการสวดมนต์เนาะ อ่ะข้อดีของการสวดมนต์ก่อนละกันอันนี้ก็ต้องแบบแล้วแต่แล้วแต่คนเนาะอันนี้ครูก็มาแชร์ของตัวเองดีกว่าข้อดีของการสวดมนต์นะคะ อ่าจะให้น้องหมิวพูดก่อนดีกว่าว่าน้องหมิวรู้สึกยังไงบ้างข้อดีของการสวดมนต์
นี่หนูยังไม่ได้สวดเลยนะ
เอ้า
ใช่
เธออยู่วัดไม่เคยสวดมนต์เหรอเนี่ย
อ๋อเคยเคยเคยค่ะ
อ่ะตอนไปอยู่วัดสวดมนต์ได้อะไรยังไง
ตอนนั้นมันยังมันยังเด็กเนาะมันก็รู้สึกแบบว่าเออมันเป็นสิ่งที่เหมือนต้องทำเป็นเหมือนเป็นกิจวัตรของ
อืม
ของสงฆ์ของอะไรอย่างเงี้ยเออที่เราต้องทำวัดเช้าวัดเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความตอนเด็กคือไม่รู้นะคะแต่รู้แค่ว่าเออมัน
อืม
มันพอมีสติแหละเพราะว่าต้องโฟกัสอยู่กับตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
อ่ะอันนี้ครูก็อธิบายส่วนตัวครูแล้วกันนะเดี๋ยวถูกหรือผิดไม่รู้นะถูกหรือผิดของคนอื่นไม่รู้แต่ถูกของครูแล้วกันนะเพราะว่าครู อะไรครับเนี่ยคืออะไรครับเนี่ยคืออะไรครับเนี่ยนะ อย่าบอกข้อดีของการสวดมนต์นะคะใครที่ยังไม่เคยสวดมนต์นะคะก็มาฟังข้อดีกันแล้วจะได้กลับไปสวดนะคะ อันนี้ของครูเองนะคะครูมาแชร์ส่วนตัวครูเองเลยว่าที่ครูสวดมนต์แล้วดียังไง เริ่มแรกเนี่ยตอนแรกครูมองว่าการสวดมนต์จะสวดแล้วมันจะดียังไงในเมื่อบทสวดอ่ะบางคนยังแปลไม่เป็นเลยครูถามนักเรียนของครูหลายๆคนว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะซึ่งมีนำหน้าบทสวดทุกบทสวดนะคะ ทำไมต้องมี อ่ะรู้ไหมคะ ไม่รู้ คนคุย ชื่อเขาคิดยังไงกับผม เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งดูดวงเดี๋ยวฟังครูแป๊บหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวจะดูให้นะ <laughs> เดี๋ยวขอเอ่อพูดเรื่องการสวดมนต์ก่อนนะเขาคิดยังไงกับคุณเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวให้ครูสอนเรื่องการสวดมนต์เสร็จก่อนนะแล้วครูอ่ะให้ครูแนะนำเรื่องการสวดมนต์เสร็จก่อนเดี๋ยวครูจะมาดูให้ก็ได้นะคะ อ่าวิธีอ่าการสวดมนต์ของครูนะคะตอนแรกครูมองว่าอ้าวในเมื่อคนที่ อ่าฝึกนะคะอ่าสวดมนต์เนี่ยยังไม่รู้ว่าบทสวดเนี่ยแปลว่าอะไรแล้วมันจะได้พุทธคุณยังไงทำไมถึงเชื่อว่าบทสวดนั้นมีพุทธคุณแล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ยังไงอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตอนแรกครูก็ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่ครูก็เคยสวดไม่ใช่ไม่สวดนะตอนเด็กครูก็สวดเพราะครูอยากรวยเนาะ <laughs> เมื่อก่อนครูสวดมนต์เพราะครูอยากรวย <laughs> สวดมนต์เพราะครูอยากให้มีเสน่ห์ครูสวดมนต์เพราะครูอยากให้ ชีวิตดีขึ้นราบรื่นไม่เจอปัญหาอุปสรรคเอ่อทำอะไรก็ราบรื่นนะคะแล้วก็แบบเอ่อได้เงินได้ทองง่ายๆเอ่อไปเจอใครให้เขารักเขาเมตตาอันนี้คือสิ่งที่ครูคิดตอนเด็กๆเนาะโดยที่ไม่มีปัญญาใดๆไม่มีใครมาบอกครู ครูก็สวดเอาคิดว่าอย่างนี้ว่าสวดได้ได้อย่างเงี้ยเออก็สวดคงจะดีสิก็ขายของดีคงจะดีสิก็มีคนให้เงินเนี่ยคงจะดีสิเพราะว่าเรามีเอ่อเรียกว่าได้ทรัพย์มาง่ายๆไม่ไม่ได้เหนื่อยยากเหมือนคนอื่นนะแต่พอวันหนึ่งที่ครูมาตั้งใจสวดมนต์นะคะตั้งใจสวดมนต์จริงๆนะทำเป็นจริงเป็นจังไม่ใช่แค่ทำเล่นๆนะคะครูสวดมนต์อ่าร้อยแปดบท ร้อยแปดบทนะคะร้อยแปดอ่าสวดมนต์อิติปิโสร้อยแปดบทร้อยแปดจบก็คือหนึ่งถ้าเป็นเป็น เป็นบทอ่ะก็คือหมื่นหมื่นแปดพันกว่าบทคุณไม่แน่ใจว่าจำเท่าไหร่ ก็คือหมื่นกว่าบทคุณใช้เวลาสวดวันละห้าชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบสองวันในการสวด สิ่งที่ครูได้นะคะเดี๋ยวบอกก่อนว่าครูได้ไงครูไม่ได้สวดมนต์น้อยนะบางคนบอกว่าเอ้ยเขาสวดกันแค่วันละหนึ่งชั่วโมงถึงไหมปกติ
น่าจะประมาณนั้นค่ะ
ใช่ไหมคะ เออแต่ครูจะสวดวันละห้าชั่วโมงไปเลยแปดชั่วโมงทำเหมือนเออเหมือนทำแบบทำงานเออครูชอบทำอะไรเหมือนทำงานเนาะครูไม่ชอบทำงานแบบครูไม่ได้รับทำเป็นไม่ไม่ทำเป็นงานอดิเรกทำเป็นงานประจำเพราะครูสวดมนต์ได้สิ่งที่ครูได้เลยคือเรื่องการหายใจ อ่ะนะเรื่องการหายใจนะคะ เอ่อรอบนี้เลิกกับแฟนขาดไหมคะ เลิกไม่ขาดนะคะอันนี้ที่ครูดูให้เลย <laughs> นะคะเลิกไม่ขาดนะคะจะกลับมาอีกนะคะเดี๋ยวขอพูดเรื่องสวดมนต์แป๊บนึงนะคะ อ่ะนะคะเรื่องการสวดมนต์นะคะจะบอกก่อนว่าเนี่ย มันทำให้ครูรู้เรื่องระบบการหายใจ พอคุณท่องนะ เรียกว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คุณจะหยุดหายใจนะคะคุณจะหยุดหายใจนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คุณจะหยุดหายใจทุกคนจะต้องหยุดหายใจนะคะ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พอคุณสวดมนต์คุณจะได้เรื่องระบบการหายใจที่นะเป็นเขาเรียกว่า เป็น ความสม่ำเสมอของการหายใจเพราะว่าตอนที่เราไม่ได้สวดมนต์นะคะบางทีเราลืมหายใจบางทีเราหายใจสั้นบางทีเราหายใจเร็วบางทีเราหายใจแบบ เหมือนถี่ๆเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะทำให้การสูบสูบลมของเราอะค่ะ มันไม่เสถียรนะพอมันไม่เสถียรเนี่ยสิ่งที่เราได้รับคือเราเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย ใช่ไหมนะคะคนที่ไม่สวดมนต์จะหงุดหงิดง่ายอะไรมากระทบกระเทือนหน่อยต้องบอกว่าธาตุลมไม่แข็งแรง นะธาตุลมอ่ะถ้าในไพ่ยิปซีนะก็จะเป็นมีดดาบเนาะใครที่ธาตุลมไม่แข็งแรงคนพวกนี้จะขี้โกรธ อะไรนิดหนึ่งก็โกรธเอาง่ายๆแค่ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวว่าไม่ใส่ถั่วงอก แต่เขาใส่ถั่วงอกมาให้นี่คือโกรธมากนะคะแค่เราเขี่ยออกก็ได้แต่เป็นเรื่องนะคะเป็นเรื่องถั่วจานนั้นกินไม่ได้เหม็นถั่วงอกนะคะคือความโกรธมันมันมากมายเพราะว่าเราไม่มีการฝึกเรื่องสตินะคะก็เนี่ยนะคะการสวดมนต์อาจจะฝึกเรื่องการหายใจเป็นเรื่องหลัก นะคะก็คือได้หายใจนะคะบทสวดไม่สำคัญเท่ากับการฝึกลมหายใจในความรู้สึกครูนะคุณชอบบทไหนคุณสวดบทนั้นบางคนนะนักเรียนครูถามว่าแล้วจะสวดบทไหนดีคะ ครูให้สวดนะโมตัสสะอย่างเดียว นะคะถ้าสวดไม่เป็นเลยนะคะแต่ถ้าสวดเป็นมีความจำดีครูต้องบอกก่อนว่าบทสวดนะคะ อยู่ที่ความจำ เพราะอะไรถ้าคุณจำไม่ได้คุณต้องเปิดหนังสือ คุณจะไม่มีสมาธิ เอ่อมันมันเป็นการท่องท่องจำใช่เอ่อเหมือนการอ่านมันจะไม่ได้ท่องจำการที่เราจะมีสมาธิมีสติเนี่ยเราจะต้องท่องมันให้ได้ ก็เลยคิดว่าบทไหนแล้วแต่ที่คุณสวดได้แล้วคุณจำได้แปลว่าบทนั้นเป็นบทของคุณใช่ไหมนะคะเพราะเพื่อนครูบางคนก็ชอบชินบัญชรบางคนก็ชอบอิติปิโส บางคนก็ชอบพาหุงบางคนก็ชอบอ่าอะไรนะ อะไรนะ ที่หลวงตามาท่องอ่ะเขาเรียกอะไร คุณไม่แน่ใจนะคะ แต่บางคนชอบแบบไหนก็คือถูกจริตแบบนั้นเนาะคือถูกจริตแบบไหนเอาแบบนั้นเพราะเพื่อนครูบางคนก็บอกว่าอ่ะครูชอบอิติปิโสนักเรียนครูบอกว่าชอบชินบัญชรเอออย่างเงี้ยซึ่งครูไม่ได้บังคับนะคะว่าให้สวดบทไหนคือชอบบทไหนก็สวดบทนั้นถ้าคุณท่องไม่ได้คุณต้องแบบเฮ้ย มีเรื่องวิตกกังวลแต่ไม่มีตำรา
อืม
แล้วจะสวดได้ไหมคะ หรือโทรศัพท์มือถือแบตหมดไม่สามารถ search search Google ได้ คุณแล้วคุณจะสวดได้ไหมคะ คุณจะต้องหาความสบายใจตรงนั้นได้เลยนะคะแบบว่าเอ้ยถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจนะคะเราก็สามารถสวดมนต์ได้เลยนะคะนี่ก็บทสวดมนต์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องสวด เอ่อนุ่งนุ่งขาวห่มขาวนั่งวัดเอ่อนั่งต่อหน้าพระหรือจะต้องแบบว่าอยู่ที่เงียบๆเราสามารถสวดขณะขับรถได้ สวดขณะเอ่อนั่งรอกินกาแฟได้สวดขณะนั่งรอทำงานตรงไหนได้หมดเลยนะคะหรือนั่งรถไฟฟ้า นะคะหรือจะเดินทำงานบ้านทำงานสวนนะคะหรือกำลังรดน้ำต้นไม้นะคะซักผ้าเออนะคะเมื่อก่อนถ้าใครเคยดูครูไลฟ์ครูชอบไลฟ์ซักผ้านะเพราะครูสวดมนต์นะคะครูชอบสวดมนต์ตอนซักผ้า นะคะครูรู้สึกมันได้ขยี้กิเลสออกไป นะคะอันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่ข้อดีของการสวดมนต์คือระบบหายใจของคุณจะดีธาตุลมของคุณจะแข็งแรงนะคะคุณจะเป็นคนขี้โกรธ ขี้โกรธได้น้อยแบบไม่ไม่ขี้โกรธง่ายนะคะเป็นคนที่ขี้โกรธยากนะคะคนจะทำให้คุณของขึ้นเนี่ยยากมากถ้าคุณสวดมนต์ นะอันนี้คือข้อดีที่ครูเห็นเลยนะ ข้อดีที่สองนะคะคือที่ครูเจอ หน้าตาผิวพรรณนะคะเด็กลง ทำไมถึงเด็กลงนะคะเพราะว่าเออตอนแรกครูอะคอย่นเลยนะ เออเหมือนคอจะย่นน้อยลงไหม นะคะครูจะมีปัญหาที่ครูกังวลเรื่องคอนะคะตรงอื่นเนี่ยเห็นปะถ้าใส่หน้าแอปมันจะตึงเลยนะแต่คอเนี่ยมันจะไม่ตึงนะคะ คอมันจะย่น ข้อดีของการสวดมนต์คือผิวพรรณแต่งตึงขึ้นนะคะดูผิวนะคะก็จะใสขึ้นเนาะอันนี้คือข้อดีคือเพราะว่าพอเราสูบออกซิเจนเข้าไปนะคะทำให้เลือดของเรานั้นสะอาดเหมือนเป็นเคยเห็นบ่อน้ำปลาไหมคะไอ้ที่ปลาที่มันต้องมีออกซิเจนอะ
อ่าค่ะ
ใช่ไหมถ้ามันมีออกซิเจนน้อยนะคะเอ่อน้ำจะเน่า นะคะในเลือดของเราก็เหมือนกันที่มันข้นมันหนืดมันแบบไหลเวียนไม่ดีนะคะเพราะมันขาดออกซิเจนนะคะเราจะต้องเพิ่มออกซิเจนให้การโดยการเติมนะคะลมเข้าไปลมนั้นคือลมสะอาด คือลมนี้คือคือลมที่ผ่านการกรองมาแล้วนะคะต้องบอกก่อนลมจากการสวดมนต์เป็นพลังงานบวกนะคะซึ่งสามารถทำให้น้ำสกปรกเป็นน้ำสะอาดได้ร่างกายของเรามีน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อไหร่ที่คุณ ไม่มีออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเลือดของคุณจะเป็นพิษนะคะเลือดของคุณก็ไปส่งไปเลี้ยงตามตับไตไส้พุงนะคะแล้วก็ส่วนต่างๆสมองสมองคือเลือดเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายอยู่แล้วนะ ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ไม่ใช้เลือดนะคะก็จะทำให้คุณนั้นไม่เจ็บป่วยนะคะอันนี้ครูลองจากตัวเองนะคือครูเนี่ยจากตั้งแต่สวดมนต์มาเนี่ยครูรู้สึกว่าครูไม่ค่อยป่วยนะคะแล้วก็เอ่อเลือดครูสะอาดขึ้นมีแต่คนบอกว่าครูผิวใสขึ้นดูเด็กลงนะคะเออแล้วครูก็ เหมือน ข้อดีที่เห็นก็ชัดๆนี่แหละคือเด็กลงนะถ้าตัวจริงตอนนี้คือถ้าใครได้เจอครูครูก็จะเด็กลงเยอะเลย นะ ข้อดีอย่างหนึ่งคือการสวดมนต์เนี่ย มันทำให้เรานะคะ รู้จักตัวเองมากขึ้น นะคะเพราะอะไรคะพอเราสวดมนต์เนี่ยจิตมันจะอยู่กับตัวเองนะ วันนี้ถ้าคุณโกรธนะสมมติว่าคุณโกรธนะคุณลองอันนี้ครูจะมีเทคนิคของครูนะถ้าครูรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะครูจะเอามือเนี่ยประสานกันแล้วครูจะถูมือถูแบบนี้ <laughs> อันนี้ครูจะรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยปลอดภัยครูจะดึงสติของครูกลับมาที่ตัวครูนะคะแล้วครูก็จะได้คิดทบทวนว่าครูควรจัดการอะไรกับ ความรู้สึกที่เข้ามาตอนนี้ แล้วเราควรจะ พูดอะไรออกไป หรือควรไม่พูดอะไรออกไป หรือควรกระทำอะไรออกไป หรือไม่ควรกระทำออกไปนะคะ ครูก็จะมีเทคนิคนะคะ อันนี้ตั้งแต่เด็กๆทำอย่างนี้นะ <laughs> จะถูแบบนี้นะคะ แต่พอตอนหลังนี้ครูก็เพิ่มด้วยการสวดมนต์โดยการพอถูแบบนี้ครูจะสวดมนต์นะคะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูลอนุตตโรบุริสธรรมสาธิตสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ มันจะสูบลมเข้าไปนะคะ สูบลมพลังงานดีๆนะคะ เข้าไปนะคะ เพื่อให้จิตของเรานั้นเบาจากกิเลสจำไว้นะคะ เออ นี่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าพอการสวดมนต์นะคะ แล้วเราสูบพลังงานดีๆเข้าไปนะคะ ก็เหมือนเราได้มีเครื่องฟอกอากาศนะคะ ทำให้เอ่อกิเลสนะคะ ที่เข้าไปในจิตใจของเราเนี่ยเบาบางลงนะคะ ถ้าคุณไม่สวดมนต์เนี่ยจิตใจของคุณเนี่ยโดนกิเลสครอบงำได้ง่ายมาก กิเลสนี่เก่งมากๆนะ แล้วเหนียวหนึบมาก เหมือนอะไรนะ เหมือนฟันรถขโมยขมเหลาขมเหลาฟัน <laughs> หนึบจริงๆนะคะ แบบเปื้อนง่าย แล้วก็เช็ดออกยาก แล้วก็เลอะเทอะไปหมดเลยนะคะ แต่การสวดมนต์นะคะ มันเหมือนการได้เคลือบแก้วรถนะคะ เคลือบรถเลย รถแก้วนะคะ แค่เอาไม้กวาดปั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 ดนะคะ รถก็สะอาดใหม่เลยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เคยเคลือบมันด้วยการสวดมนต์นะคะ ฝุ่นฟันมาติดรถเนี่ย มันก็จะปัดออกไม่ได้ เลอะเทอะไปหมด ยิ่งปัดยิ่งเลอะเทอะนะคะ ต้องทำการล้างเลยนะ อันนี้คือข้อดีของการสวดมนต์นะ บอกว่าวันนี้ใครที่เข้ามาในไลน์นี้ลองบอกครูหน่อยนะคะ ว่าที่คุณสวดมนต์คุณได้ข้อดีอะไรบ้างนะคะ แต่อันนี้คือได้จากตัวครูมากๆเลย คือเรื่องการสวดมนต์เนี่ยทำให้ครูเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็ทำให้ครูเข้าสมาธิได้ง่าย ต้องบอกก่อนเมื่อก่อนครูไม่เข้าใจว่าจะสวดมนต์ไปเพื่ออะไร จะทำสมาธิไปเพื่ออะไรนะคะ ทำไมจะต้องมีสติ ทำไมจะต้องมีสมาธิ อันนั้นไม่เข้าใจเลยนะคะ เพราะว่าเรามีมันมาตั้งแต่เด็ก จนเราไม่รู้ว่าทำไมต้องมี แต่พอเรามาเจอโลกใบนี้ที่มันเยอะแยะมากมาย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าจะแก้ปัญหาได้ทุกคนในความรู้สึกเรา แต่คนนั้นแก้ไม่ได้ ในความรู้สึกเราคือเรื่องแบบนี้ไม่ควรทำ แต่คนนั้นไม่รู้ว่าคนนั้น คนนั้นไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ควรจะทำ คนนั้นไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้ควรจะทำ เพราะคนพวกนี้ไม่เคยมีการฝึกสตินะคะ สติไม่เคยฝึกเลย ไม่เคยที่จะควบคุมมันเลย อันนี้ครูก็สอนคนอื่นว่า อันแนะนำดีกว่าว่าการมีสติเนี่ย สติเนี่ยมันเหมือนลิง ใครเคยเลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงลิง เลี้ยง เลี้ยงลิง เลี้ยงอะไรสัตว์ หมา น้องหมาเหรอ เออ หรืออะไรก็ได้ ที่มันต้องฝึกอ่ะ ถ้ามันไม่ฝึกมันจะไม่รู้ว่าต้องนั่ง ต้องหมอบ ต้องกิน ใช่ไหมคะ มันจะดื้อนะคะ แต่ถ้าเราฝึกอ่ะ เขาจะทำยังไง เขาจะทำตามที่เราฝึก เขาทำตามที่เราฝึกแล้วเขาก็จะไม่ดื้อนะคะถึงเขาจะไปไหนไกลขนาดไหนแล้วแต่เราจะมีเชือกสมมติเราลากเขาไปไหนใช่ไหมคะถ้าเขาดื้อเราจะดึงเชือกกลับมาอ่ะอันนี้ค่ะอันนี้คือตัวสติตัวสติคือเชือกนะตัวสตินี่คือเชือกนะคอยดึงเราให้กลับมาที่เส้นทางอย่าหลงไปในกิเลสไปได้โกรธได้โมโหได้งอนได้น้อยใจได้หงุดหงิดได้เออหรืออยากได้อยากมีเป็นเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นอิจฉาริษยาอะไรก็แล้วแต่ทำได้หมดนะคะในความเป็นมนุษย์เพราะเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำดึงเรากลับมาคือสตินะคะทำได้แค่นี้พอแล้วโกรธแค่นี้มันเยอะไปแล้วงอนแค่นี้มันมากไปแล้วนะเออนิสัยอย่างนี้คืออ่าถ้าทำทำมากกว่านี้จะทำร้ายคนอื่นแล้วนะเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเรียกตัวเรากลับมาให้เรานั้นไม่ไปทำร้ายใครแล้วก็การไม่ทำร้ายใครคือการไม่ทำร้ายตัวเองนะคะจำไว้เลยนะคะวันนี้ใครที่เอาแค่คำพูดเนี่ยไปทำร้ายใครเนี่ยคำพูดนั้นก็กลับมาทำร้ายเรา เราแค่คิดนะคะถึงสิ่งไม่ดีอะไรสิ่งความคิดของเรามันจะดึงดูดดึงดูดเรื่องนั้นเลยเข้ามาในชีวิตของเรานะคะไวมากๆนะคะแล้วคุณก็จะเจอเหตุการณ์นั้นๆเพราะมันเกิดในความคิดของคุณจำไว้นะคิดก่อนเชื่อก่อนแล้วเกิดนะคะก็เนี่ยค่ะเมื่อเราที่เราสวดมนต์เราจะคิดแต่เรื่องดีๆ เราจะไม่คิดเรื่องไม่ดีพอเราคิดเรื่องดีๆชีวิตเรามันก็จะไม่วิบัตินะคะเพราะว่าอะไรป่ะทุกคนมีกรรมหมดในโลกใบนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยเจอวิบากกรรมครูบอกก่อนเลยนะจะร่ำรวยมีเงินจะมีความสุขจะมีความสวยจะมีความหล่อจะมีอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายคุณจะต้องเจอกรรม แต่ถ้าคุณไม่มีเนี่ยสติจากการสวดมนต์นะหรือนั่งสมาธิคุณก็จะเจอวิบากกรรมไม่หยุดเลยเพราะอะไรพอคุณเริ่มโกรธปุ๊บสติมันก็จะพาคุณไปแล้ว กดไปกดกดกดใช่ไหมด่ามันเลยด่ามันเลยนะถ้ามันสวนมาแทงมันเลยแทงมันเลยถ้ามัน <laughs> คือสติมันจะมันจะอะไรนะตัวกิเลสนะคะมันจะยุยงนะคะยุยงเหมือน เออนายว่าขี้ข้าพลอย <laughs> ไอตัวล่างนี่โกรธนะคะตัวล่างนี่โกรธนะคะตัวกิตัวกิเลสนี่ยุยุนะคะเออแต่ตัวสติเป็นตัวบอกว่า อะไรควรทำไม่ควรทำอ่ะถ้าเจ้าโกรธนะเจ้าก็เดินหนีถ้าเจ้าโกรธเจ้าก็ไม่ต้องคุยถ้าเจ้าโกรธนะคะเจ้าก็สวดมนต์เออมันจะบอกเจ้าว่าถ้าเจ้าทำอะไรลงไปแล้วมันจะเกิดอะไรกับเจ้าหนึ่งข้อเสียคือเขาเกลียดเราพอคนโดนเกลียดเนี่ยรู้ป่ะจ๊ะนะเขาจะหาทางทำร้ายเรานะทำร้ายด้วยคำพูดไม่ได้ก็ทำร้ายด้วยการกระทำถามว่าเราสร้างศัตรูเพื่ออะไรคะ มันได้เกิดประโยชน์อะไรกับเรานะอันนี้คือการสวดมนต์นะจะช่วยมากๆเรื่องนี้นะครูต้องบอกก่อนว่าถ้าใครยังไม่เคยสวดมนต์เลยนะคะแนะนำให้สวดมนต์นะคะให้แนะนำให้สวดมนต์นะคะเพราะว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้น ของทุกอย่างนะคะของทุกอย่างพอคุณสวดมนต์ได้คุณถึงทำสมาธิได้คุณอย่าพึ่ง สวดมนต์ยังไม่เป็นเลยนะคะอย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนไปนั่งสมาธิ นะคะยังไม่สมควรทำเด็ดขาดเพราะว่าการนั่งสมาธิเป็นสิ่งหนึ่งที่อันตราย เมื่อก่อนครูไม่เข้าใจคำนี้นะว่าทำไมเขาบอกว่านั่งสมาธิต้องมีครูบาอาจารย์ไม่เข้าใจนะคะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีครูบาอาจารย์ก็นั่งสิก็นั่งเฉยๆหรือแบบไม่ต้องคิดอะไรอยู่ที่ลมหายใจหรืออยู่ที่คำภาวนาสรุปตอนที่ครูนั่งโอ้โหมันไม่เฉยนะคะจิตมันพาเราไปทั่วนะบางทีมันพาเราไปถึงอดีตชาติเลยนะย้อนไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปเห็นอย่างนู้นไปเห็นอย่างนี้ไปเห็นอย่างนั้นถามว่าถ้าเราไม่มีสตินี่เอาไม่อยู่นะคะเอาไม่อยู่นะคะต้องบอกก่อนว่าวันนี้ก่อนที่คุณจะนั่งสมาธิคุณฝึกสติตรงนี้ให้ได้ก่อนฝึกให้เข้มแข็งก่อนแล้วค่อยไปนั่งสมาธิเพราะตอนที่คุณโดนหลอกเนี่ยจาก จากโลกโลก จะไงดีอะ จากในสมองของคุณดีกว่าจิตใต้สำนึกของคุณอะ จิตใต้สำนึกของเราอะมันจะสะสมความรู้สึกของเราทุกภพทุกชาติ จะจำเรื่องราวของเราหลายภพหลายชาติมากพอเราเข้าสมาธิได้ไอ้ตัวจิตใต้สำนึกเนี่ยค่ะมันจะส่งมาข้อมูลเหมือนหนังละครเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะมีหลายฉากหลายตอนบางคนอาจจะไปถึงนอกโลกไปเลยก็ได้นะคะมันก็จะพาคุณไปอย่างนี้แต่ถ้าคุณไม่มีสมาธิคุณจะข้ามมันไม่ได้นะคะข้ามมันไม่ได้ อ่าพอเรามีสมาธิเนี่ย เราก็จะมีปัญญานะสติสมาธิปัญญา ตัวปัญญาเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยกลั่นกรองนะคะว่าอันนี้ควรคิดหรือไม่ควรคิดอันนี้ควรทำหรือไม่ควรทำอันนี้คือยิ่งคนที่ฝึกมาเยอะๆจะเจอตัวปัญญาญาณคือครูรู้ครูบาอาจารย์ในตัวเนาะจิตครูรู้ครูบาอาจารย์ในตัวเนี่ยจะเป็นเหมือนจิตเทพจิตเทวดาจิตอ่า จิตที่ปกป้องเราอ่ะเออจิตพ่อจิตแม่จิตอะไรที่จะมาดูแลคุ้มครองร่างจิตเนี้ยจะเป็นตัวมหาปัญญาก็คือจะมาบอกเราว่าอะไรควรทำไม่ควรทำถ้าทำไปแล้วจะเจออะไรนะแล้วถ้าไม่ทำจะเจออะไรนะคะอันนี้ครูเจอมาแล้วถ้าไม่ทำจะเจออะไร <laughs> นะคะเขาบอกว่าถ้าครูไม่ปฏิบัติธรรมครูจะป่วยนะคะก็จะป่วยหนัก ครูก็ตอนแรกก็จะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะไม่เชื่อเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่พอวันที่ครูปฏิบัติมาถึงวันนี้นะคะ ครูลองถามเพื่อนๆทุกคนนะคะทุกคนป่วยหมดนะคะในวัยสี่สิบแปดเหมือนครูนะคะบางคนก็เนี่ยเอาง่ายๆผู้หญิงนะเต้านมมดลูกรังไข่นะคะ เอ่อบางคนก็เป็นอ่าหลายอย่างเนาะกระดูกไขข้อเข่าอะไรก็ไม่รู้อะมากมายนะคะซึ่งตอนนี้ครูบอกก่อนว่าเซลล์ในร่างกายของครูนะคะย้อนวัยไปยี่สิบกว่าแล้วนะคะเพราะจากการสวดมนต์นั่งสมาธินี่แหละค่ะแล้วก็ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันช่วยได้มากๆเลยนะคะครูไม่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยนะตอนแรกตัวครูเนี่ยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไปหมดเลยนะก๊อบแก๊บไปหมดเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราแก่แล้วจริงๆนะ แต่พอวันนี้ครูกล้าพูดเลยว่าสุขภาพของครูดีมากๆนะคะ นะคะอันนี้กล้าการันตีเลยว่าการสวดมนต์นั้นดีจริงๆ ถ้าใครที่ยังไม่เคยสวดมนต์นะคะ ก็ลองสวดดูถ้าพอคุณทำได้แล้วบางทีคุณไม่ต้องมานั่งถามครูก็ได้ว่าวันนี้ หนูกับสามีจะได้อยู่กันไหมนะคะยังไปต่อกันได้ไหมคุณไม่ต้องเลยเพราะว่าครูรู้ครูบาอาจารย์ในตัวครูคุณน่ะจะบอกคุณเองนะแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะได้เจอง่ายๆนะตัวครูรู้ครูบาอาจารย์ของคุณเนี่ยนะตัวปัญญาญาณเนี่ยคุณต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะคุณคู่ควรหรือยังที่จะเจอเขานะคุณมีสติหรือยังคุณมีสมาธิหรือยังคุณคู่ควรกับการเจอเขาหรือยังถ้าคุณคู่ควรแล้วเนี่ยคุณจะไม่ต้องไปวิ่งพึ่งพาหมอดูที่ไหนเลยเพราะเขาจะเป็นคนบอกคุณทุกอย่างนะเขาเป็น Google ในตัวคุณเลยนะคะคือเขาจะบอกคุณหมดเลยว่าวันนี้ คุณจะไปต่อในอาชีพนี้ดีไหม หรือคุณควรต้องหยุดที่จะทำอาชีพนี้แล้วถ้าคุณทำต่อคุณจะเจออะไรไอ้ตัวปัญญาญาณเนี่ยมันเป็นตัวที่ทุกคนสามารถเจอได้นะไม่ใช่ผู้วิเศษเลยครูต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ครูทำเนี่ยครูไม่ได้วิเศษกับใครเลยแค่ครูรู้วิธีแค่นั้นเองนะคะแล้วทุกคนก็ทำได้แค่คุณมีระเบียบวินัยในตัวเองลงมือทำทุกวันนะคะแล้วก็ฝึก คิดในทางที่ดีนะคะฝึกรู้สึกในทางที่ดีรู้สึกขอบคุณตัวเองรู้สึกรักนะคะต้องก่อนนะ พื้นฐานของการสวดมนต์นะพื้นอันนี้คือพื้นฐานก่อน รักตัวเองให้เป็นก่อน ถ้ารักตัวเองไม่เป็น ยังไม่ต้องไปสวดมนต์ นะคะเพราะว่าอะไรคุณจะไม่มีคุณจะไม่ได้อะไรเลยเพราะพลังงานของความรักพลังงานพลังงานของความรักพลังงานของความเมตตานะจะทำให้สิ่งที่คุณดึงเข้าไปเป็นแต่ความรักความเมตตา ใช่ไหมนะคะแต่ถ้าคุณไม่มีเลยอ่ะฉันเกลียดตัวเองจังเลยฉันไม่ชอบตัวเองเลยตัวฉันไม่เห็นมีคุณค่าอะไรเลยแล้วคุณไปสวดมนต์สวดทำไมคะ อืมอ่ะลองลองคิดนะลองคิดตามก็ได้นะหมิว ว่าวันนี้เราคิดไม่ดีกับตัวเองเลยแล้วเราไปสวดมนต์เราได้อะไรคะ
ไม่ได้
ฉันไม่รู้สึกดีกับตัวเองนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รู้สึกท้อแท้มากกว่าเดิมถูกไหมคะแต่วันนี้ฉันรักตัวฉันเองมากเลยนะฉันอยากให้ตัวฉันจิตใจของฉันนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆนะและฉันพร้อมรับสิ่งดีๆนั้นในชีวิตของฉันแล้วคุณตั้งจิตดีๆก่อนสวดมนต์นะคะเพราะคุณรักตัวเองมากๆสิ่งที่คุณดึงดูดคืออะไรความรักความเมตตาที่เข้ามาหาคุณนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเห็นไหมคะน้ำเสียงของคนที่รักตัวเองกับตอนที่ไม่รักตัวเองมันแตกต่างกันไหม
จังค่ะ
จำไว้นะคะพลังเสียงนะคะของคนที่รักตัวเองกับพลังเสียงของคนที่ไม่รักตัวเองฟังออกง่ายๆเลยนะคะคนที่รักตัวเองเขาจะรู้สึกภูมิใจนะคะภูมิใจในตัวเองนะคะ และไม่ใช่ว่าเขาสวยนะเออไม่ใช่ว่าเขาสวยนะต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยคนบางคนสวยก็ไม่ภูมิใจตัวเองนะวันนี้เจอมาแล้วนะคะ
ใช่ใช่
คือสวยมากนะคะหน้าตาคือดีมากแต่ไม่ภูมิใจตัวเองเลยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นน่ารังเกียจนะคะรู้สึกว่าตัวเองมีแบบด้อยค่า เป็นคนที่ไม่ไม่คู่ควรกับการได้ความรักดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งต้องปรับ mindset เรื่องนี้ก่อน mindset เรื่องนี้สำคัญมากๆนะ mindset ของการรักตัวเองนะคะเดี๋ยวครูจะมาพูดเรื่องการรักตัวเองนะว่าทำยังไงกับการรักตัวเองนะแต่เริ่มสวดมนต์เนี่ยบอกก่อนเลยว่าลองทำดูกันนะ แล้วทำแล้วมีอะไรก็มาเล่าให้กันฟังเพราะครูเจอหลายๆคนแล้วที่พูดกับครูว่าเมื่อก่อนเป็นสิวรักษาไม่หายนะขึ้นเต็มเท่าไหร่ก็ไม่หายสวดแล้วสวดมนต์สิวหายนะคะบางคนบอกว่าเป็นโรคป่วยนะคะหาสาเหตุไม่ได้ปวดท้องปวดหัวเป็นไข้อะไรก็แล้วแต่ ทุกคืนบางคนจะเป็นไข้ด้วยเออไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าสวดมนต์แล้วหายนะคะบางทีโรคเวรโรคกรรมนะคะเขาต้องการให้เราปฏิบัติแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคเวรโรคกรรมคุณก็ดูแลสุขภาพดีๆนะคะก็จะทำให้ร่างกายของคุณนั้นดีอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องสวดมนต์มีใครไม่เข้าใจไหมคะเพราะคนฟังมาสักพักหนึ่งแล้วมีอะไรที่หมิวไม่เข้าใจไหมพี่จะได้อธิบายเพิ่ม
อืม ไม่นะคะของหนู
ที่อธิบายไปเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
<laughs> เข้าใจว่าไงคะ
คือ เข้าใจ
<laughs> เข้าใจว่าไงคะ ไหนบอกพี่หน่อยสิว่าเข้าใจว่าไงอืม
อืม
อืม
เขาได้เรื่องลมหายใจ
อืม
อืมรู้เลยนะคะ
ไอ้ไอ้ปัดยังไงเนี่ยพี่ไปปัดหน้าจอ อ๋อโอเคปัดไปได้เรื่องลมหายใจ
ใช่ค่ะ
นะ คือการสวดมนต์เนี่ยหลักๆก็คือการอยู่ที่ลมหายใจนะคะอยู่ที่ลมหายใจแต่การทำสมาธิอ่ะเดี๋ยวครูพูดอีกเรื่องหนึ่งละกันเดี๋ยวไปหัวข้อสมาธิวิธีการทำสมาธิเดี๋ยวครูขอปิดไลฟ์นะคะครูจะเปลี่ยนชุดเพราะครูจะต้องแบบทำเป็นเป็นคลิปเป็นไอ้นี่ไปเลยนะคะเดี๋ยวถ้าใครอยากฟังเรื่องสมาธิเข้ามาอีกไลฟ์หนึ่งเดี๋ยวเขาตอบไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะคะเมื่อกี้ที่คนถามเกี่ยวกับ น้องอุ้มรอบนี้จะเลิกกับแฟนขาดไหมคะอันนี้ไม่เลิกนะคะต่อไปก็ยังจะวนเวียนกลับมานะคะแล้วมีใครถามอีกอันหนึ่งนะคำถามหนึ่ง คนคุยชื่อ แอมเขาคิดยังไงกับผมครับ ถ้าตอบตอนนี้ที่พลังไม่ต้องเปิดไพ่เลยนะเออเขาไม่ได้จริงจังอะไรนะคะ เขาไม่ได้จริงจังอะไร นะคะ ครูอยากให้ทุกคนเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตเลือกด้วยความรักความเมตตานะคะอย่าเลือกแค่ถูกใจนะคะอย่าอย่าคิดว่าเอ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 าแค่มันกันอย่างเดียวไม่ได้นะคะจะต้องอ่าเลือกใครเข้ามาในชีวิตเราให้เกียรติตัวเราเองด้วยนะคะเรารักตัวเราเองยังไงเราก็ควรนำพาแต่สิ่งดีๆคนที่ควรจะมาอยู่ในชีวิตเราก็ควรรักเราเมตตาเราด้วยนะคะถ้ามาด้วยไม่ความรักความเมตตา พังนะคะไม่เคยเห็นคู่ไหนไปได้ไปกันได้ดีเลยนะคะคุณจะมีการแบบ เอ่อเรียกว่าจากกันไม่สวยนะคะถ้าอยากจากกันสวยๆนะคะเริ่มต้นด้วยความรักความเมตตานะคะโอเคขออนุญาตปิดไลน์นี้นะคะ
ใช่ได้